กันค่ะ วันนี้ก็ ทานข้าวเลี้ยงเพื่อน เอฟ ซี พ่อกับแม่ไปไปโรงพยาบาลไป ไปสุรินทร์เพื่อน เอฟ ซี หมอนัด มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็มี น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิดนะเพื่อน เอฟ ซี นี่ น้ำพริกปลาสลิดเอาปลาสลิดมาต้มนะเพื่อน เอฟ ซี แล้วนี่ก็มีผักกระถินนะเก็บริมรั้วหน้าหน้าบ้านเมื่อเช้านี่แล้วมีมีมะเขือ ญาติของพ่อก็เอามาให้ เพื่อนซี อันนี้ก็มีปลากระป๋อง ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยเพื่อนซี <laughs> มาแล้วเพื่อนซีทานข้าวด้วยกันนะพี่น้อง มานะเพื่อนๆข้าวด้วยกัน เนี่ยเพื่อน เอฟ ซี กระถินยอดอ่อนนะเพื่อนซีเนี่ยเก็บเก็บตรงเนี้ยหน้าบ้านมันจะมีริมรั้วงามๆมากๆเลยเพื่อน มาเดินเพื่อนทานข้าวด้วยกัน วันนี้ก็อยู่บ้านคนเดียว หลานก็ออกไปโรงเรียน ไอ้จอมดื้อน่ะทั้งดื้อทั้งมึนเลยเพื่อนเอ้ย เด็กผู้ชายนะมันอยู่มหนึ่งเนาะมันเล่นแต่โทรศัพท์ ไม่เอาอะไรเลย กลุ้มใจมากเลย พ่อแม่เขาเลิกกัน มาอยู่กับตายาย เตะเตะเดินเตะนี่เดินพูดนะหลานจะฟังนะมันกลัวเราเคยเราเคยตีมัน ฟาดไปสามทีเพื่อนฟรีไม่แขวนเนี่ยเรียกไม่ได้ยินทุกวันเนี่ยเรียกคำเดียวรีบเลยนะกลัว <laughs> มันอยู่มหนึ่งแล้ว อืมอร่อย เพื่อนซีเสียงเบาไปหรือเปล่าไม่รู้มันไม่มีไมค์มันยังไม่ได้ซื้อไมค์เลย ถ่ายในโทรศัพท์เพื่อนซีนี่ข้าวเพื่อนซีจะมองเห็นหรือเปล่า ข้าวหอมมะลิเขาน่ะเม็ดใหญ่มากนะเพื่อนซีข้าวหอมมะลิสุรินทร์น่ะเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนซีดูนะเม็ดมันจะใหญ่จริงๆนะ เนี่ย เพื่อนซีดูเม็ดข้าวนะ ใหญ่จริงๆนะ เนี่ย เนี่ยเม็ดข้าวเพื่อนซีดูสิเม็ดแบบนี้เลยนะ เม็ดแบบบักเอฟเลยนะเนี่ย เม็ดใหญ่จริง แล้วก็หอมอร่อยเพื่อนซี หอมอร่อยเพื่อนว่า เป็นอยู่กรุงเทพว่าให้เอาไปให้รู้จะเอาไปยังไงเนี่ย เม็ดมันใหญ่มากเลยนะ แมลงวันเยอะเพื่อนเพื่อนซีเห็นว่ากินข้าวนี่โบกมือไปด้วยอย่าว่ากันนะ มันนอกแมลงวันเยอะจริงนะ ถ้าเราไม่ปกไม่โบกนะมันจะตอมกับข้าวเลยนะ กินข้าวไปก็โบกมือไปนะเพื่อนซี <laughs> แล้วก็ทานข้าวไปแล้วคุยไปเนาะนี่ กระถินอร่อยมาก อยู่บ้านนอกเพื่อนๆร้อนมากดูหน้าเนี่ยแดงหมดเลยนะ แต่อากาศร้อนมากถ้าฝนไม่ตกนะเพื่อนซีร้อนจริงๆนะ ดูหน้าอย่างเทพอยู่อยู่บ้านนอกเรียนเลยนะ หน้าแดงแบบ โอ้หน้านี่มีแต่เหงื่อนะซี ไม่ที่เก็บไปซับมันปล่อยให้มันให้มันเหงื่อมันไหลมันร้อน แต่ดีนะเวลาลมมันเย็นบ้านเรารอบมีต้นกล้วยเป็นป่ากล้วยต้นมะม่วงนะเพื่อนซี มันก็เลยเย็นหน่อยแต่กลางวันร้อนมากถ้าฝนไม่ตกบ้านนอกอ่ะ นี่ต้องใส่เสื้อคลุมตลอดเลยนะแขนแขนยาวเนี่ยอันนี้ถอดนะเนี่ยดำ <laughs> เจอแดดมันร้อนจริงเพื่อนซี ชอบกินผักเพื่อนซีในยอดกระถินแบบ ไร้สารพิษนะรั้วบ้านเนี่ยเต็มเลยลืมถ่ายเพื่อนซีดูนะนี่ อร่อยมากเก็บมาสดๆนะ หวานอร่อยนะมันกรอบ มะเขือยากพ่อให้เป็นถุงนี่เพื่อฟรีนี่เต็มเลยนี่ ไม่ได้ซื้อหรอกแต่อ่อนๆก็เก็บมาให้ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนซีก็จะขอลาไปก่อนนะคะกับเพื่อนซีพี่น้องทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงและร่ำรวยทุกคนนะคะเดินทางมาขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะ ขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคนนะคะสวัสดีพี่น้อง